สวัสดีค่ะท่านผู้ชมค่ะต้อนรับเข้าสู่ Smart Energy กับดิฉันสร้อยฟ้าโอสุคนธ์ทิพย์ค่ะนี่ค่ะดิฉันกำลังมาดูเจ้าหน้าที่เขากำลังสับเปลี่ยนมิเตอร์นะคะจากมิเตอร์จานหมุนที่เราใช้กันอยู่หน้าบ้านเนี่ยใช้มานมนานหลายปีแล้วนะคะจะถูกสับเปลี่ยนเป็นมิเตอร์อิเล็กทรอนิกส์นะคะหรือว่า e-meter ค่ะซึ่งทางการไฟฟ้าส่วนภูมิภาคนะคะเขาจะสับเปลี่ยนเป็น e-meter เนี่ย เกือบ ยี่สิบ ล้านเครื่องนะคะทั่วประเทศเลยนะคะกำลังทยอยทยอยสับเปลี่ยนให้กับทุกครัวเรือนฟรีค่ะซึ่งตอนนี้นะคะดิฉันอยู่ที่จังหวัดอุดรธานีเขากำลังดำเนินการอยู่ค่ะ มาคุยกับผู้ช่วยผู้ว่าการการไฟฟ้าส่วนภูมิภาคเขตหนึ่งภาคตะวันออกเฉียงเหนือผู้ช่วยวิจารณ์นะคะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ค่ะผู้ช่วยคะกำลังทยอยเปลี่ยนกันทั้งภูมิภาคเลยใช่ไหมคะ
ใช่ครับ ที่อุดรนี่เราดำเนินการสับเปลี่ยน แปด อำเภอ เป็นโครงการระยะแรกครับ คาดว่าจะใช้เวลาประมาณ สิบเอ็ด เดือน
แปดอำเภอนี่คือทุกครัวเรือนไหมคะที่ได้สับเปลี่ยน
ทุกครัวเรือนครับ ประมาณ สองแสนเจ็ดหมื่น กว่าเครื่องครับ
ปีนี้
ครับ
ย้ำว่าฟรีใช่ไหมคะ
ฟรีครับ ฟรี
หน้าตา e-meter มันเป็นยังไงคะ
นี่ทางนี้เลยครับเชิญเลยครับ
ขอดูหน่อยสิคะ
ครับ
อ๋อ ทรงมันจะเป็นทรงเหลี่ยมๆแบบนี้
ใช่ครับ
อ๋อ
หน้าตาหล่อเหลา ทันสมัยกว่า
อ่ามิเตอร์เก่าเนี่ยถ้าเกิดดูที่หน้าบ้านท่านผู้ชมจะกลมๆป้อมๆแล้วมันก็จะหมุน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 
อ่า ครับ ครับ ใช่ครับ
แล้วเจ้า e-meter เนี่ยหรือว่ามิเตอร์อิเล็กทรอนิกส์มันต่างจากมิเตอร์จานหมุนกลมๆนี้ยังไงคะ
มันทันสมัยกว่า สามารถวัดหน่วยการใช้ไฟฟ้าได้เที่ยงตรงตามความเป็นจริง
แล้วการอ่านค่านี่อ่านยังไงปกติแล้วเนี่ยถ้าเป็นมิเตอร์จานหมุนเนี่ยเขาต้องมาอ่านค่าแล้วมาจดหน่วย e-meter เนี่ยจดหน่วยยังไงคะ
จดหน่วยผ่านสัญญาณบลูทูธครับ เจ้าหน้าที่ไม่ต้องไม่ต้องจดเลยนะครับ เข้ามาเนี่ยในระยะรับสัญญาณปุ๊บ หน่วยมันเข้าเครื่องอ่าน
แค่ยิงบลูทูธไปปุ๊บ
ครับ
หน่วยออกมาเลย
ครับ
พอหน่วยออกมาแล้วปริ้น
เป็นใบแจ้งค่าไฟส่งให้ผู้ใช้ไฟ
มีความแม่นยำแค่ไหน
มันแม่นยำตามตามที่มิเตอร์มันอ่านเลยครับ
คุณใช้ไฟเท่าไหร่โชว์ที่มิเตอร์อิเล็กทรอนิกส์นะคะแล้วก็ยิงบลูทูธปริ้นออกมาให้คุณได้เลย
ครับ
โหตรงนี้ถูกใจข้อดีของมันสำหรับคนไทยทุกๆคนก็คือมันแม่นยำ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นั่นเอง
ครับ
นะคะแล้วถ้าสมมติว่าในพื้นที่น้ำท่วมเห็นบอกว่าบางพื้นที่น้ำท่วมเนี่ยจะจะจะติดตั้งได้ถึงสองเมตรเจ็ดสิบสูงขนาดนั้นเลยเพื่อหนีน้ำ
ครับ ครับ
แล้วมันจะอ่านได้เหรอคะ
อ่านได้ครับ เพราะว่ามันรับส่งสัญญาณบลูทูธเนี่ยระยะไม่เกิน สี่สิบ เมตรเนี่ยรับได้
สี่สิบเมตร
ครับ
โอ้โหความแม่นยำแน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้วการรองรับอนาคตล่ะคะเพราะตอนนี้เนี่ยต้องบอกว่าครัวเรือนทั่วไปเนี่ยก็ติดตั้ง solar rooftop ผลิตกระแสไฟฟ้ามีไฟฟ้าเหลือก็อยากจะขายคืนกลับเข้า grid ถ้ากฎหมายสามารถดำเนินการได้เจ้า e-meter เนี่ยรองรับแค่ไหนคะ
รองรับครับ เพราะว่านอกจากมันจะบันทึกหน่วยที่ซื้อไฟจากการไฟฟ้าส่วนภูมิภาคแล้ว มันยังสามารถบันทึกหน่วยที่ผู้ใช้ไฟเนี่ยขายออกขายคืนให้การไฟฟ้าส่วนภูมิภาคด้วย
อ๋อ นี่คือข้อดีเพื่อรองรับอนาคตอันใกล้นี้เอง
ครับ ครับ
นะคะ นี่คือเจ้า e-meter นะคะที่กำลังทยอยสับเปลี่ยนทุกจังหวัดทั่วประเทศเลยนะคะ ผู้ช่วยดูแลกี่จังหวัดคะ
แปดจังหวัดครับ
แปดจังหวัด จังหวัดอื่นฝากถาม และจังหวัดผมล่ะครับ เป็นยังไงบ้าง
อันนี้ก็ต้องรอโครงการรอดำเนินการ ซึ่งจะทยอยดำเนินการไปในแต่ละปีแต่ละปีไปครับ
แล้วก่อนที่เจ้าหน้าที่เหล่านี้เนี่ยเขาจะมาสับเปลี่ยนมิเตอร์หน้าบ้านเราเนี่ยเขาต้องแจ้งให้เจ้าของบ้านรู้ก่อนไหม
แจ้งครับ เราจะมีประกาศให้ทราบเป็นแต่ละชุมชนที่จะเข้าไปนะครับ จะมีประกาศแจ้งนะครับ แล้วก็มีการแจ้งให้เจ้าของบ้านทราบ
ไปฟังความรู้สึกของผู้ใช้ไฟกันบ้างค่ะ
เปลี่ยนมิเตอร์ไฟเป็นดิจิตอลก็อันนี้ดีขึ้นแน่นอนครับผมในอนาคตนะคะก็จะมีการขายไฟกลับให้กับทางการไฟฟ้าได้นะคะโดยเฉพาะบ้านไหนที่ติดโซลาร์เซลล์นะคะอันนี้คือข้อดีเลยนะครับ
ชอบค่ะ มีความแม่นยำ แล้วก็เราสามารถไปอ่านหน่วยที่หน้ามิเตอร์ได้ด้วยค่ะ
ชอบค่ะบลูทูธอ่านหน่วยได้ชัดเจนแม่นยำขอบคุณการไฟฟ้านะคะที่มาติดตั้งให้ฟรีขอบคุณมากค่ะ
แต่ก็ต้องย้ำกับบ้านทุกบ้านเลยนะคะว่าการสับเปลี่ยนมิเตอร์ตรงนี้นะคะเป็น e-meter ก็คือฟรีไม่มีค่าใช้จ่ายถ้ามีคนมาบอกคุณว่าต้องจ่ายเงินเท่านั้นเท่านี้เพื่อจะลัดคิวนั่นคือมิจฉาชีพนะคะ
มิจฉาชีพครับ
อ่าย้ำนะคะต้องฟรีนะคะถ้าใครมาเก็บเงินคุณเพื่อสับเปลี่ยนมิเตอร์ถือว่านั่นคือมิจฉาชีพวันนี้ขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะเดี๋ยวพักสักครู่ค่ะช่วงหน้ากลับมาค่ะ
ครับยินดีครับ